อืม สมปุยรวยดีครับพี่น้อง แจ่วบีขมๆครับ ขุนๆเลย สวัสดีครับพี่น้อง สู่ขู่สู่คน มื้อนี้ครับพบกับผมครับบ่าวปืนดำนาป่ง channel นะครับเนาะ มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำครับสิพาพี่พาน้องครับมากินครับ ต้มงัวน้อยครับใส่ใบบักขามอ่อนครับ ต้มซี้นงัวน้อยนะครับเนาะหรือว่าต้มเนื้องัวน้อยครับ ใส่กับใบบักขามอ่อนครับ กับแจ่ว บีขมๆอำลำครับพี่น้อง ต้ม ซี้นงัวน้อยครับต้มเนื้องัวน้อย เบิ่งพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งกัน เบิ่ง โอ้ย หนังอ่อนๆครับพี่น้องเอ้ย ใส่ใบบักขามอ่อนครับ ต้มใส่ใบบักขามอ่อน หอมห่วยๆครับพี่น้องโอ้ยน้ำลายไหลเด้ กับแจ่วขุ่นๆครับแจ่วบีขมๆครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสุดยอดเลย ผักกับผักแก้มบ่าวปืนดำก็ได้มาครับมีผักอีเลิศครับผักนางเลิศใบชะพู แล้วก็ มีผัก โหระพาแล้วก็บักเขือครับ กับ ผักสลัด จะแม่นสลัดอิหยังครับผม เป็นผักสลัดครับผม มาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำนะครับเด้อ ก่อนสิไปแซ่บๆกับบ่าวปืนดำก็ ฝาก พี่น้องแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆนะครับเด้อ บ่าวปืนดำก็ ฝากพี่น้องสู่ขู่สู่คนแฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะดูแลสุขภาพไว้ด้วยครับเด้อช่วงนี้ก็ สิ ขึ้นมาบ้านปีใหม่แล้วก็เดินทาง ขับรถระมัดระวังนะครับเด้อเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสู่หูสู่คนนะครับเด้อสาธุ มาครับมา เว้าหลายครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำจวดจาดฟาดบึ้มเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอีกครับผม ติดเก่านี่แหละครับพี่น้อง ต้ม ซี้นงัวน้อยหรือต้มเนื้องัวน้อยใส่ใบมะขามอ่อนครับ ซดน้ำมันก็น่า อืม สมปุยรวยดีครับพี่น้อง แจ่วบีขมๆครับ ขุ่นๆเลย อืม ขอบคุณครับ อืม ต้มจิ้นงัวน้อย นั่นจังสิพี่น้อง อืม อืม แซ่บขนาดเลย ใส่ผักอีเลิศบัดนี้ ผักนางเลือดอืม อืมสุดยอดเลยครับ เข้ากันแฮงครับผักอีเลิศ เป็นยาเลยครับผักอีเลิศนี่ อืม แซ่บขนาดเลย สมไปด้วยเลยครับ เนื้องัวน้อย บ่ต้องต้มโดนครับ ต้มข้าวเดียวกัน ใส่การได้ อืมแซ่บขนาดเลย นี่มันผักสลัดยังพี่น้อง สลัดคอสบ่ <laughs> บางปูดำกับหมูครับมาเลย ไม่อยากใส่มือนะครับ อืม แซ่บดีครับ สมๆจักหน่อย ใส่ใบมะขามอ่อน ลองลอง ก็ข้างกบ กรุบกรุบกรุบกรอบ โอ้แซ่บคักขนาดเลย หนาอ่อนๆพลอยๆ <laughs> พี่หน่อยโอ้ตอนเหนือมันตอนจีน โอ้สบายดีครับ <laughs> สมๆจักหน่อย ใบมะขามอ่อน เมื่อมันจำจุบันนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ ไงก็ใบอีเลือด ผักอีเลือด <laughs> ผักอีเลือดพี่น้องก็ตัวก็ไป ใบชะพู ครับครับ ที่ขมๆยังไง สดเจียวใส่ สมขมขม <laughs> โอ้แซ่บคักขนาดเลยต้มชิ้นงัวน้อย อืมตอนนี้ครับเกลือ หนังอ่อนๆบางๆพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะครับพี่น้องเด้อ กาดจะตกครับกาดจะตก <laughs> หาพิจมูก แมส ข้าวข้าวกับ ขึ้นมาอีกแล้วโควิดก็เลย กำลังจะไปใช้มาใช้มวนๆโอ้ยน้องพี่น้อง อ่ะสู้กันไปครับ ชีวิตต้องสู้ อืม แซ่บขนาดพี่น้อง อืม เอาพันผักลงมา โอ้ใบมะขามอ่อน <laughs> นี่ใส่นั่นกันรส ต้มจีนงัวหน่อยใส่พันผัก อืม ชอบนะพี่น้อง ติดใจแล้วบัดนี้ <laughs> อีกจะค่ำเหมือนกันนะ <laughs> โอ้เขาท่าปานเรือบัด นี่ใส่แน่นเลย พันเข้ากันเลย นี่ คุยเจียวพี่น้อง อืมโอ้ยแล้วครับ สุดยอดไม่อ่อน <laughs>
มาแม่เราเอาเสียงให้จังหน่อยแม่
เจียวเท่านี้รส สดเลยนะครับ อืม อืมผมอำลำนี่ครับ
บ่มีก็สิหาเองนี่
อืม แซ่บครับ ไปน้ำกันล้อมๆเลยจะไปเพื่อเลือด แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้องต้มเนื้องัวน้อยหรือต้มซี้นงัวน้อยใส่ใบมะขามอ่อนนะครับเนาะสมผู้ร้อยดีครับพี่น้อง กับแจ่วบี ขมๆครับพี่น้องขุ่นๆ ใส่กับผักอีเลือดครับโอ้เข้ากันดีขนาดสุดยอดเลยครับผมสุดยอดใบอ่อนเลย <laughs> ครับครับดำก็ขอขอบคุณครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนแฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของบ่าวปืนดำนะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับคนที่บ่ได้คอมเมนต์เข้ามาที่รับ ให้เกียรติรับชมอยู่บ่าวปืนดำก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ไปครับบ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ทางช่องนาป่ง channel นะครับเนาะ ไปครับบ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ